เด้อปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยสิ่งไหนไม่ดีปัดเป่าออกไปต่อไปนี้ขอให้ครอบครัวท่าน เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปท่านมีอยู่แล้วก็ขอให้ท่านมียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะต่อไปก็เคาะร้านหรือว่าโรงงานนะคะแม่ๆของท่าน
เก็บถุง
ครับผมขอบคุณค่ะก่อนเร็วเสียงดัง
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับผม
ไปเอาอีก
เอาอีกเอาอีกสั่นไปแล้วคุณยายอีกจ้าเอาค่ะ
โอ้สูง ให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้าเฮียนครับผมขอบคุณครับเสียงครับเสียงเสียง
จ้า
เอา
เอาเพื่อนนั่นเลย
ทิปขอบคุณครับ
เอาให้หมดเลยค่ะให้หมดเลยเอา
เก็บสูงเก็บ
เก็บแล้วให้ทิป
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามาที่หนองคายนะคะแม่แม่มาที่โรงงานนะคะแม่โรงงานทำที่นอนนะคะ คุณน้าผู้ใจดีนะคะ ท่านอยากป้อนอาหารให้กับคำหมื่นแล้วก็อยากให้คำหมื่นมาพ่นน้ำมนต์บ้าน ให้นะคะ ขอให้กิจการงานของท่านรุ่งเรืองนะคะ ท่านมีความเชื่อในตัวพญาช้างนะคะแม่แม่ นี่นะคะ
ถ่ายรูปให้หลายๆรูป
นี่นะคะ อยากถ่ายรูปอยากป้อนอาหารน้องช้างนะคะ คำหมื่นเองก็ <laughs> คำหมื่นบอกอร่อยมากเลยค่ะ กล้วยหวานๆนะคะ ได้กินอ้อยได้กินกล้วยนะคะ ท่านก็อยากป้อนอยากเลี้ยงน้องช้าง นะคะ
ใส่จานใส่จาน
อืม
เทียนมีอยู่เทียน
นะคะ เราจะพาท่าน
ตั้งน้ำตั้งน้ำ
นะคะ
ใส่น้ำใส่ถังมันไงนะครับได้ไปสร้างคนน้ำมันต์ให้
มาแก๊บเด้
ลอดท้องช้างก่อนนะคะ
ต้องสร้างให้ดีๆมีแห้งพอ
โอ้ยเราผู้งามนี่เนาะคุณแม่เนาะ มาถ่ายรูปให้คุณแม่ตุนแม่กล้องอยู่กับพี่ กล้องอยู่กับพี่ห
เอาสู้ได้ก็ได้ดอกมันก็ท้ายดอกสู้ให้กันก็ได้ดอก
กล้องคอยบ่งามเลย นิ้ว
นะคะ
ให้เขาถ่ายรูปให้แม่ ก็พอ ไม่แม่ค่ะ
นะคะก่อน
สาธุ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 นะเจ้าพ่อประกำแม่ประกำกระไดบัดนี้พระเจ้าสร้างเด้อบัดนี้
ไอ้แม่ก็พอแล้วบอก
เพิ่นดีแม่ก็เก็บบ่ได้ความไข่บ่มีให้หมดทุกข์ให้หมดโศกให้หมดโรคให้หมดไข้หมดขี้เดียดจังไรสิ่งบ่ดีปัดเป่าออกไปเด้อสาธุครอบครัวได้ให้อยู่สุขจิตเย็นได้สุขปีใหม่ได้บัดนี้ ลำลำไปด้วย
หมานเด้อคุณ
มาครับมากันที่รอดต้องสร้างมา
มา มาโชคหมานเด้อสู
มาที่พา
โชคหมานเด้อบ่พอเด้อสัตว์ใหญ่
มา มา
มา
ก่อนที่เราจะพรมน้ำมนต์บ้านนะคะ เราก็จะให้คุณน้าทั้งครอบครัวนะคะแม่ๆลอดท้องช้างก่อนนะ
หลอดอยู่ไปยางไปพุ่นยางไปพุ่นไปหลอดหลอดมาหลอดมาพี่หลอดมาพี่ หลอดมาพี่หลอดมาพี่ สามรอบเลยหลอดเลยครับสามรอบสามรอบ อธิษฐานเอาสิ่งดีๆอธิษฐานสิ่งดีๆครับ อธิษฐาน บัดนี้พุทโธอยู่หลังสัมมังอยู่หน้าผู้ขาอยู่กลางผู้ปากอยู่เก้าพระเจ้าอยู่หัว พุทโธพุทธังกำจัดออกไปเสนามุโตอย่าเข้ามาใกล้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มี นะมะปะทะนะโมพุทธายะสาธุครบแล้วสามรอบครบแล้วครบแล้วสามรอบแล้วครับ
อืม
กินไปมึงกินรอดจะบ่มึง
นี่นะคะ
รอดเลยรอดเลยไอ้รอดเลยเอา
ไป เอา
นั่นละนั่นละ
เอารอบเดียวก็พอแล้ว
รอบเดียวก็พอแล้วครับ
อืม
บัดนี้พุทโธอยู่หลังสัมมังอยู่หน้าผู้ขาอยู่กลางผู้ปากอยู่เก้าพระเจ้าอยู่หัว พุทโธพุทธังกำจัดออกไปเสนามุโตอย่าเข้ามาใกล้นะมะปะทะนะโมพุทธายะสาธุ
สูงไปเดี๋ยวจะเข้าบ้านก่อน
อืม อืม
เอาหนักเอาพี่กดจะไปผิด เที่ยวกันเข้าไปไป คอย
นี่นะคะ ต่อไปก็จะเคาะบ้านเคาะ ที่ทำงานให้ท่านนะคะ มีเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีอยู่แล้วก็ขอให้ท่านมียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
คอย
นะคะ
ไปต่อโรงงานต่อ
เราจะไปโรงงานต่อนะคะ อืม อ่า อืม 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 อืม
คนได้นั่น
อืมนะคะ
สูง ครับเอาอีกไปอีก อีก สูง
เด้อปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยสิ่งไหนไม่ดีปัดเป่าออกไปต่อไปนี้ขอให้ครอบครัวท่าน เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปท่านมีอยู่แล้วก็ขอให้ท่านมียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะต่อไปก็เคาะร้าน หรือว่าโรงงานนะคะแม่ๆของท่าน
เอาดิ
ให้โชคให้มาเด้อค่ะเด้อ
เสียงก่อนเสียง
อ๋อ
ดังก่อนเสียงดัง
เสียงแหบ
อีกทีนึงสูง
อืม
เอาไม่ใช่ท่าที่นานี่ก็ได้ท่าที่ท่า
อืม
เอานี่
อืม อืม
เอายืนคู่กับผมนะครับยืน บนสูง action หน่อยยกมือขึ้นสูง บนสูงบน สูง บนสูงบน
อืมนะคะ ท่านมีความสุขมากนะคะแม่ๆที่วันนี้นะคะ มีบารมีสัตว์ใหญ่นะคะ มาถึงบ้านนะคะ เสียงแหบคำหมื่นก็ออกงานแล้วนะคะแม่ๆนี่นะคะ ขอบคุณคุณน้ามากๆเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูคำหมื่นนะคะ ทำงานเสร็จก็ไม่ทิ้งอาหารนะคะแม่ๆคำหมื่นบอกว่ากลัวผอมค่ะแม่ๆ ไปไหน จะไปไหน
หมา
น้องหมา
ให้พวกเป้าให้ก็ได้บ่
น้องหมาไม่หนีใช่ไหม คำหมื่นจากการบี้ <laughs> ไม่หนีใช่ไหมคำหมื่นสู้นะคะแม่แม่
ไม่หนีใช่ไหม ไม่หนีบ่
โอ้
นี่
โอ้น้องหมาหยุดเห่าเลยควันโต้ง
หมาก็อยากหยอกซื่อๆหรอก
น้องหมาก็อยากหยอกคำหมื่นนะคะ คำหมื่นบอกว่าอุ้ยทำอะไร <laughs> กวักกวักให้มาใกล้ๆนะคะแม่แม่
บนสูง เอามาแล้วเข้ามาเข้ามา
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆคำหมื่นบอกน้องหมาเข้ามาใกล้ๆ <laughs> ไม่แน่จริงนี่หว่าหยุดเห่าเลย
นะครับผมหลังที่สองครับผมคำหมื่นมีโอกาสได้เข้ามาหลังนี้หลังที่สองนะครับผมโอ้ ล่มลื่นหลังใหญ่มากเลยครับผม วันนี้คำหมื่นได้เข้าแต่ หลังใหญ่ๆนะครับผมบริษัท ทำที่นอนแล้วก็บ้านหลังใหญ่หลังโตนะครับผมต้องขออนุญาตเจ้าภาพไอ้เจ้าของบ้านนะครับถ่ายคลิปด้วยนะครับผม นี่ครับนี่ก็จะทำพิธีพรมน้ำมนต์นะครับผมแต่ก็น้องหมาเยอะซะเหลือเกินนะครับผมดูเจ้าบ้านนะครับผม นี่ครับเจ้าบ้าน แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม นี่ครับ บ้านหลังใหญ่หลังโตเลยครับผม คุณยายยกอธิษฐานยกขันดอกไม้ครับผมคุณยายครับผม นี่ยกอธิษฐาน เอาตังใส่ก่อนเอาคะแนนใส่ก่อนเอา ครับผมมาครับมา ขอรอสองสามกันก็ได้ครับ
เนี่ย
ให้
มาครับมาครับมาพี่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 
เราให้จังไดค่ะค่ายให้รู้เลยเด้อ
โรคไข้ไข้เจ็บหายไปครับผมสุขภาพแข็งแรง
จ้า
สุขภาพร่างกายแข็งแรงลูก
ตามมือ
ถ่ายเลยไอวิดีโอค่ะนี่
ถ่ายรูป
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับเอายาทำไมคนนี้ครับ
สาธุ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 เด้อเจ้าพ่อประกำแม่ประกำกระไดบัดนี้เพิ่นสิรอดต้องสร้างพระเจ้าสร้างหัวน้ำมนต์บ้านหัวน้ำมนต์เฮียนได้บัดนี้ให้เพิ่นหมดทุกข์ให้เพิ่นหมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดกิเลสจังไรสิ่งบ่ดีปัดเป่าไปเด้อสาธุให้โชคให้หมารับๆรวยๆได้ปีใหม่นี่เด้อบัดนี้ มาครับมาหน้ามาสิพารอดต้องสร้างก่อนมา
จ้าถ่ายหายค่ะไปเลย
ย่ายก่อนย่างไปเอาน้ำมนต์ก็ได้ดอกก็มาย่ายยังย่างย่างเด้อบัดนี้พุทโธอยู่หลังธรรมังอยู่หน้าผู้ขาอยู่กลางกองปางอยู่เก่าพระเจ้าอยู่หัว สามรอบนะครับเด้อสามรอบเด้อ พุทโธพุทธังจันจัดออกไปเสนาพุทโธจันออกมาไก่อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มี สัพพสุขสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยได้ปะนี่ สัพกิเลสจังไรสิ่งบ่ดีปัดเป่าไป ให้มีสุขมันลำลำเรื่อยๆได้ปะนี่ให้เงินแสนเข้าบ้านให้เงินล้านเข้าเฮียนให้ดวงเฮงตลอดปีให้ดวงดีตลอดไปนะมะปะทะนะโมพุทธายะสาธุได้ปะนี่ เรียบร้อยแล้วครับปะนี่
ครับผมมา
เดี๋ยวสาธุไปปาน้ำมนต์ให้
ครับเอาหลังนี้ก่อนเนาะ
หายเป่าหลังใดก่อน
หลังนี้ก่อนหลังนี้ก่อนบุญ เอาละโอ้ ครับ เอาจานลงมาสิ
งานหมอ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
บนสูง
ขอบคุณค่ะ
ตากบนสูงเปล่า เอาคาถาเลยสูง
ตามเอาสูง
โอ้
บัดพุทโธอยู่หลังธรรมังอยู่หน้าผู้ขาอยู่กลางพระอยู่กับพระเจ้าอยู่หัว
พี่จิ๊ก ช้างมาเป่าน้ำมนต์ให้บ้านเป็นสิริมงคลปีใหม่จ้า
พุทโธพุทธจำจัดออกไปเสนาพุทโธเนี่ยของมาไก่อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีแม่ความเจ็บอะไรความใส่มีนะมะปะทะนะโมพุทธายะสาธุได้บัดนี้
อ้าวเคาะบนสูงเคาะ
ถอยบัดนี้ เข้าไป
จับดีๆเคาะเบาๆเคาะ
เหยียบ
Oh my gosh
เคาะดี
Look at that.
ครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเสียงเสียง
เสียงดังๆเสียง ครับไปแล้วคุณก่อนไปหมุน
ไป
เอาคุณแม่ใส่มือสั่งเลยนะ
เดี๋ยว
ใส่มือสั่งเลยใส่ไม่ใช่นะ ต้อง
ยืนใส่มือเลยแม่ใส่มือสั่งเลย
ใส่มือสั่งเลย
ผมเป็นหยังรับประกันได้ยายผมเป็นหยัง
เก็บสูง
เก็บ
Oh my gosh.
คุณแม่มานั่งนะพี่สิป้าน้ำมนต์ให้มาเอานี่ก็ได้
เขา ได้ถึงได้โยนนะโยนจะถึง
เอาได้เป่าให้ยายบ่เอาน้ำมนต์บ่
เอาเป่ายายก่อนเอาเป่ายายก่อนเอา
เอายายเอาเป่าน้ำมนต์ให้จังเลยเอาตากเป่า
น้ำมันให้ยายก่อนหนึ่งตักเป่าสูง
เปียกมึงมันจะบ่เปียกแห้งสูงเป่า
เป่าสูงบ่ต้องเปียกแห้งเด้อแม่ยาย
ถูก
สำนักร้านเดี๋ยวยายเปียกแห้งเดี๋ยวยายเปียกแห้ง
มาดูให้มั่งหนูให้มั่ง
ไม่มาเก็บติดน้ำเพิ่นกันต้อง
เอาเก็บติ๊บน้ำเพิ่นแน่นั่น
มาเก็บติดน้ำเพิ่นแน่นี่
ไปรุ่น
ขอทิปค่ะ
เก็บติ๊บ
เอาถ่าย
จ้า
หนูถ่ายเป็นวิดีโอนะคะ
จ้าให้โชคให้มันลำลำรวยๆเด้
ถ่ายวิดีโอหนูถ่าย
เอา
อ
เป็นวิดีโอ
เดินเข้าไปคุณพี่เดินเข้ามาเดินเข้ามาไปกล่องเขาเนี่ย
ยืนใส่เลยครับ จ้าโชคให้มันลำลำรวยๆเด้อ
เก็บสูง ครับผมขอบคุณค่ะก่อนเร็วเสียงดัง
ให้ดวงแห้งขอบคุณจ้าแล้วขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับผม
ไปเอาอีน้องยาย
เอาอีก
เอาอีกเอาอีกสั่นไปแล้วคุณยายอีกจ้าเอาค่ะ
อีก
เอาคุณพ่อมา โอ้สูง ให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้าเฮียนครับผมขอบคุณครับเสียงครับเสียงเสียง
จ้าให้โชคให้มันลำลำรวยๆเด้อ ขอบคุณจ้า
จ้าถูกสาธุครับผม
ให้ดวงเฮงตลอดปีดวงดีตลอดไปนะครับเด้
เอาไปกองที่ทั้งหมด
อ
หลังนู้นค่ะ
ครับผม
โอ้โห
งามงามคือสร้างเด้อผู้หญิงน่ะให้วาดคือสร้างทุกวัน
แม่นบ่จ้า โอ้ ยังพ้นของ
ตาเป่า
ครับ
สูง บน
บัดนี้พุทโธอยู่หลังธรรมังอยู่หน้าผู้ขาอยู่กับพระไปอยู่กับพระเจ้าอยู่หัว
สูง
พุทโธพุทธจำจัดออกไปเสนาพุทโธจะกับไก่นักมาปะทะนะโมพุทธายะ เอาของเงี้ยเพิ่นของเงี้ยเพิ่น
เอาจับบนสูงจับต่อบ้านบนสูง
จับโอ๊ตสูงจับเงี้ยเพิ่นจับเงี้ยเพิ่น
จับเคาะ
คอค่อยๆ
ค่อยค่อยเคาะ
จ้าโชคมาลำรวยเด้
เคาะอีก
อบ้านนี้เฮียนหลังนี้ก็ได้ให้โชคยังไงคือพญาสร้างไงมันจะเหยียบบ้านเหยียบเงี้ยแต่เพิ่นนี่ล่ะเหยียบพี่เหยียบข้างนี่ล่ะครับลำรวยลำรวย
บนสูง เสียงดังเสียง
ให้ดวงแห้งตลอดปีดวงดีตลอดไปครับ
บนสูงเสียงดังเสียง
อีกทีหนึ่ง
เสียงอีกทีนึงเสียง
จ้าโชคมาโชคมา
เอาเหลืออยู่ที่เอาให้หมดไปเลย
เอา
เอาน้ำเพิ่นนั่นเลย
ทิป
ทิปขอบคุณครับ
ให้ทิปให้ทิป
เอาให้หมดเลยค่ะ
โอ้
ให้หมดเลยเอา
เอาให้หมดเลยค่ะ
จ้าเก็บสูงเก็บ
เก็บแล้วให้ทิปเลยครับ
เก็บค่ะ
จ้า
ขอบคุณครับผม
ค่ะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับเสียง จ้ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโชคดีครับ นี่ครับผมคำเหมือนก็แวะมาดื่มน้ำก่อนจะออกไปพักนะครับผม เอาหนูเอาให้ลูกเอาให้เอาให้เอาให้นานๆเอาให้นานๆ เออเอาถือไว้นานๆถือเลยถือเลยเออ โอ้เก่งมากๆครับผม นี่ครับช้างก็ใจดีครับ นะครับทุกคนที่ไหนที่กลัวคำหมื่นนะครับดูได้ครับผมดูน้องคนนี้เอาไว้ได้ครับผมถ้าคนไหนที่กลัวคำหมื่นนะครับ เก่งมากๆเลยเอ็นดูทั้งช้างเอ็นดูทั้งคนนะครับ
กูเปียก
เฮ้ยกูเปียก
อย่าพูดอย่างนั้นสิลูกพูดเพราะ
ผมเปียกบอกผมเปียก กลัวไหม
กลัวไหมลูก
ไม่
ไม่กลัวอุ้ยรักไหมน่ะ
รักพี่ช้างไหมครับ
กล้าไปไปสร้างลูกนกว่าน่ะ
ดีใจดีใจดีใจ
ขอจับหน่อยลูกขอจับหน่อย
ขอจับหน่อย
พอ
เอาถือนานๆถือนานๆเออ
ถือให้เยอะๆลูกใส่เยอะๆเลย
นะครับผมถ้าเป็นเด็กนะครับผม เล็กแค่ไหนก็ได้หมดนะครับขอแค่จะเป็นน้องหมานะครับผมได้หมดนะครับ เอาอีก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 เออเอาใส่งวงนี้ดิ นะครับ เท่ากับงวงเขมือนเลยนะครับ
กินก้อนก็ได้ตัว
เอาใส่อีกดูเอาใส่อีกเอาใส่อีกเอาใส่อีกเออเอาใส่อีกเออถือนานๆเลยถือนานๆเออ เออเขมือนดื่มน้ำแล้วเอาอีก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 เอาใส่รูเอาใส่รูนี่ อย่าฉีดไม่ต้องฉีด
ไม่ต้องฉีดลูกไม่ต้องฉีดเอาใส่ปาก
เอาใส่รู
เอาใส่ตรงรูนี่ลูก
เออใส่รูใส่รู
เก่งมากเดี๋ยวพ่อช้างจะเป่าเอง
เล่นน้ำ
ชอบไหม
ชอบ
รักไหมครับ
กลัวไหมลูก
ไม่กลัว
<laughs>
น้ำกับ
เอาจับพี่ช้างหน่อย จับหน่อย
ก็จับ
ไม่กลัวเลย
<laughs> สนุกไหม
ให้ดู
ใส่เยอะๆเลยให้หายร้อนเลย ให้พ่อช้างหายร้อนเลยหายร้อน
เย็นชื่นใจแล้วครับผมตอนนี้ครับผมไปแล้วพี่ช้างเย็นสบายแล้วขอบคุณครับขอบคุณพี่ช้างครับเนี่ยเอาปิดน้ำปิดน้ำปิดน้ำไหนปิดน้ำตรงไหนมาปิดน้ำตรงไหน เอาปิดน้ำปิดน้ำ ปิดก่อน โอ้เก่งมากสวัสดีพี่ช้างยังบ๊ายบายพี่ช้างก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ ครับแน่ เก่งๆเป็นเด็กดีครับ ไปแล้ว